ถึงคัมภีร์มหาปัฏฐาน แต่ว่าเราพูดกันพอฟังฟังกันได้รู้เรื่องทุกคน ข้อที่หนึ่งก็คืออารมณ์ที่ปรากฏทางตา หูจมูกลิ้นกายนั้นเรียกว่าเป็นพหิทธารมณ์ ผมจำเป็นและจงใจจะใช้เป็นภาษาบาลีเข้าใจว่าจะไม่น่าเป็นเรื่องที่ท่านรังเกียจ แปลว่าอารมณ์อันเป็นภายนอก ถามว่านอกอะไร นอกอะไร นอกไม่ใช่นอกตัวเรานะ ต้องบอกว่านอกนอกตา นอกตา ถ้านอกตัวไม่ได้อย่างเช่นเราชูมือขึ้นมาตาเราดูตัวเรา อย่างนี้เราดูได้นั้นนอกเนี่ยนอกตา ถามว่าแล้วตัวประสาทตาไม่มีรูปารมณ์หรือบอกมี แต่รูปารมณ์ในประสาทตานั้นกระทบประสาทนั้นไม่ได้ ท่านบอกงั้นนะ อุปมาเหมือนกับปลายเข็มเล่มนั้น ย่อมไม่สามารถที่จะแทงปลายเข็มเล่มนั้นได้ หรืออุปมาเหมือนกับปลายนิ้วนั้นย่อมไม่สามารถที่จะลูบคลำปลายนิ้วนั้นได้ ท่านท่านเปรียบเทียบอย่างนี้ นะแม้แต่จิตขณะนั้นดวงนั้นก็จับจิตดวงนั้นเป็นอารมณ์ไม่ได้ ไอ้ที่เราดูจิตกำหนดจิตที่บอกว่าใช้จิตดูจิตใช้เจตสิกดูเจตสิกเนี่ย เป็นการใช้จิต ดวงอื่นดูจิตดวงอื่นคือจิตขณะอื่นดูจิตขณะอื่นจิตดวงนั้นจะจับตัวเองเป็นอารมณ์ไม่ได้ฉันใดก็ฉันนั้นประสาทตาแม้มีรูปารมณ์แต่ประสาทตาก็ไม่สามารถที่จะเห็นรูปารมณ์ก็พูดสั้นๆว่าประสาทตาเห็นตัวเองไม่ได้ รับรูปของตัวเองไม่ได้ อารมณ์จึงเป็นเป็นอารมณ์ภายนอกคือนอกตา นอกตาเนี่ยมันจะอยู่มันจะอยู่ใกล้อยู่ไกลหรืออยู่ในตัวเราหรืออยู่ในตัวเขา หรือแม้แต่ห่างไกลไปถึงพรหมโลก ในทางหลักอภิธรรมนะก็พูด ขยายกว้างไปอย่างนี้ ว่าคนที่อบรมตาดีพัฒนาใช้กำลังจิตพัฒนาแล้วสามารถที่จะเห็นรูปในระยะไกลได้นี่ไกลมากๆนะ เพราะนั้นเรื่องหลักตรงนี้แหละครับ ที่จะเป็นหลักสำคัญในการอธิบาย ขณะ ที่หนึ่งของ วิถีจิตที่อาจจะแจกไปแล้วเนี่ยจะมีคำว่าอตีตภวังอตีตภวังเนี่ยเข้าใจอธิบายใช้เวลานานแล้วเข้าใจยากกว่าเพื่อนเลย อตีตภวังนะมันจะเกี่ยวข้องกับตรงนี้ เนื่องจากว่าอารมณ์ที่ปรากฏแก่ตาเป็นอารมณ์มาจากนอกตา อารมณ์ที่ปรากฏแก่หู มาจากนอกหู อารมณ์ที่มาจากประสาทกระทบประสาทลิ้น มาจากนอกลิ้นคือประสาทลิ้นเนี่ยพูดง่ายว่าลิ้นน่ะลิ้มลิ้นไม่ได้ นะลิ้มลิ้นนั้นประสาทลิ้นนั้นลิ้มรส ที่อยู่ในประสาทลิ้นนั้นไม่ได้ทั้งทั้งที่ที่ลิ้นเนี่ยมันก็มีรสอยู่ด้วยเหมือนกัน แต่ลิ้มไม่ได้นั่นที่เราเรารู้สึกรสเนี่ยเป็นรสที่มาจากที่อื่นไม่ใช่อยู่ในประสาทนั้นหรือจมูกก็เช่นเดียวกันรับอารมณ์ที่อยู่นอกจมูก จะดมกลิ่นที่อยู่ในประสาทจมูกนั้นก็ไม่ได้ และประสาทกายก็เหมือนกันก็มาจากนอกกายมากระทบนะไอ้นอกนอกเนี่ยบางทีมันไม่ได้มานอกไกลๆกันนอกไกลๆคือระหว่างเซลล์หนึ่งกับเซลล์หนึ่งหรือกระหลาบหนึ่งกระหลาบหนึ่งเบียดเสียดกันอย่างที่ พูดถึง เรื่องความสั่นสะเทือนอย่างการปฏิบัติธรรม ของวิปัสสนาบางสำนัก ที่เห็นความสั่นสะเทือนเพราะว่าผมก็เคยมาอธิบายในนี้จับเอาตรงนี้มาอธิบายว่าเป็นเรื่องของการเสียดสีระหว่างกลาบต่อกลาบ ก็ทำให้เกิดความรู้สึกแต่กลาบเดียวจะรู้สึก ตัวเองไม่ได้นะฮะ นี่จึงถือเป็นของข้างนอกเพราะนั้นเพราะคำว่า ปัญจทวารวิถีมีอารมณ์เป็นข้างนอกเหมือนกันหมดทุกทวารนี่แหละไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เกิด เกิดที่เรียกว่าอา เมื่ออารมณ์กับทวารมาอยู่คนละที่นะอยู่คนละที่ ประสาทอยู่ที่ อารมณ์อยู่ที่ ทีนี้ไอ้การที่มันจะมา มากระทบกันเนี่ย ที่ภาษาพระเรียกว่าเกิดสัพปฏิฆะคือการกระทบถูกต้องการที่จะมากระทบถูกต้องนั้น เมื่อของสองอย่างอยู่คนละที่จะเกิดการกระทบถูกต้องกันได้ก็จะต้อง เข้ามาหากันใช่ไหมใช่ไม่ใช่ ต้องเคลื่อนที่เข้ามาหากัน ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ว่า อะไรเคลื่อนที่ไปหาอะไร อะไรเคลื่อนที่ไปหาอะไร ตาเราเคลื่อนที่ไปหารูปหรือรูปเคลื่อนที่มาหาตา หูเคลื่อนที่ไปหาเสียงหรือเสียงเคลื่อนที่มาหาหู ลิ้นเคลื่อนที่ไปหารสหรือรสเคลื่อนที่มาหาลิ้น กายเคลื่อนที่ไปหาโผฏฐัพพะหรือโผฏฐัพพะเคลื่อนที่ไปหากาย ในทางหลักละเอียด นะเราต้องบอกว่าหลักละเอียดหลักหยาบๆนี่เราจะคิดมันก็มีต่างคนก็ต่างเคลื่อนแล้วแต่ บางทีประสาทมันก็เล่นตัว นะฮะ ไม่ง้อให้ลูกเคลื่อนที่มาให้มันดูเองคนก็อยากจะให้ดู <laughs> อยากจะที่เขาอยู่เฉยๆเขาก็มาให้ดูเองอะไรอย่างนี้นะ เขามาเสนอขายสินค้าเองมาอวดเองอะไรก็แล้วแต่เถอะ บางทีก็เคลื่อนที่ตาไปเรียกว่าเสาะเสาะแสวงหาซึ่งรูปนั้นเสียงนั้นนี่อันนี้เป็นอาการหยาบๆแต่อาการละเอียดเนี่ย อารมณ์ต่างหากเป็นฝ่ายเคลื่อนที่ไปหาประสาท นะสมมติว่า เราจะดูรูปนี้รูปดอกไม้ เราเป็นฝ่ายปรารถนาจะดูรูปดอกไม้ตั้งอยู่กับที่ เราพาตัวเองมาดูดอกไม้ แปลว่าไอ้การที่เราพาตาเรามาดูดอกไม้เนี่ย เราเคลื่อนที่ไปจนกระทั่งไปชนดอกไม้เลยได้ไหม มันจะแปลว่าขยับ ระยะเข้ามานิดหนึ่ง เอาเข้าจริงเนี่ยรูปารมณ์เป็นฝ่ายเข้าไปหาตาถูกไหมเป็นฝ่ายแล่นไปหาตาไม่ใช่เรา เอาตาเราไปดูดอกไม้หรือก็ ตาหลุดออกไปจากเบ้าไปชนดอกไม้ถึงจะเห็นอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่อย่างนั้น แต่อันนี้แปลว่าในหลักทางลึกเนี่ยอารมณ์เป็นฝ่ายเคลื่อนที่ไป นั้นเมื่ออารมณ์เป็นฝ่ายเคลื่อนที่ไปโคจรไปอย่างนี้ ไอ้ตรงนี้มันเกิดมีความหมายอะไรขึ้นมาหลายอย่างในทางละเอียดลึกซึ้งนะ ว่าไอ้การที่มันเคลื่อนที่ไปเนี่ย มันเคลื่อนที่มาจากไหน เสียเวลาเดินทางไปเท่าไหร่ ผมผมตรงจะจะผัดตรงนี้ไว้พูดเมื่อตอนอธิบายถึง ความหมายของคำว่าอติมหันตารมมหันตารมปริตตารมและอติปริตตารมภายหลัง นะครับเอาไว้ตรงนั้นจะฟังถนัดขึ้นเมื่อเราพูดในส่วนอื่นซะก่อน เนี่ยครับหลักตรงเนี้ย เป็นบทอธิบายถึงเขียนให้ดูที่ว่านั้นนะอารมณ์เป็นฝ่ายโคจรไปหาประสาท เป็นฝ่ายโคจรไปกระทบประสาท เพราะนั้นอารมณ์จึงหมายถึงรูปที่เราเห็น นะครับ ที่เป็นคลื่นแสงสะท้อนจากวัตถุมาเข้าตาเรา เสียงก็คืออารมณ์ที่เรียกว่าสัทธารมณ์เป็นตัวที่เคลื่อนที่จาก ต้นกำเนิดของเสียงแล้วก็เข้าคลองประสาท สำนวนโบราณใช้คำว่าคลองประสาท ไปกระทบประสาทเราคือประสาทหูอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่าในส่วนหยาบๆเราจะบอกว่าใครเคลื่อนไปยังไงก็ตามแต่ในรายละเอียดแล้วตัวที่จะเคลื่อนนะไอ้ส่วนอื่นแล้วเราเคลื่อนถ้าอารมณ์ไม่เคลื่อนแล้วก็อยู่แค่นั้น เราเคลื่อนถึงที่สุดและอารมณ์เป็นฝ่ายโคจรไป สู่ประสาทของเรา เพราะ เหตุนี้แหละท่านบอกว่าเป็นพหิทธารมณ์เพราะอารมณ์เป็นของอยู่นอกประสาท เป็นของอยู่นอกประสาทจึงเรียกอารมณ์นั้นว่าพหิทธารมณ์แปลว่าอารมณ์ภายนอกอย่างที่สอง ตรงนี้ให้ความเข้าใจและให้ความรู้สึกให้มโนธรรมในชั้นสูงแก่เราอย่างมีคุณค่ามาก คืออารมณ์ที่เรารับรู้ทางประสาทตาหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะ สภาพ